สี่เคล็ดลับดูแลฝ้าจางจากแสง Blue light แสง Blue light ก็คือแสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ทั้งหลายที่อยู่รอบตัวเราค่ะ เช่นมือถืออุปกรณ์ไอทีโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ หรือแสงไฟนีออน แบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะคะที่เราจะเลี่ยง เพราะว่ามันเป็นเหมือนปัจจัยห้าละ อย่างมือถือเราจะต้องติดตัวเราทุกวัน เพื่อการสื่อสารก็ดีหรือว่าการทำงานก็ดี หรือการเรียนด้วย เดี๋ยวนี้ก็ใช้ด้วย แต่มันเป็นภัยเงียบนะคะ โดนแสงพวกนี้เข้าไปทุกวันทุกวันก็เกิดฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำและริ้วรอยก่อนวัยได้ วันนี้เราต้องรู้ สี่ เคล็ดลับนี้ค่ะ ที่จะช่วยให้ฝ้าจางลงอย่างปลอดภัยค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้หาฟิล์มมากรองแสง มีนะคะในเรื่องของฟิล์มที่ช่วยกรองแสงสีฟ้า ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มที่ติดหน้าจอมือถือ หรือถ้าเป็นจอคอม อันนี้ก็มีเช่นกัน มีฟิลเตอร์นะคะ เพื่อกรองแสงไม่ให้ผิวเราเนี่ยโดนแสงเต็มๆหรือเยอะเกินไปค่ะ ข้อที่สอง ลดปริมาณแสงลง ข้อนี้นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าเป็นแบบเกดไหม เกดเองก็เผลอเช่นกัน บางครั้งเนี่ยเราตาเรามองไม่เห็น เพราะปรับแสงมันน้อยไป ก็เลยไปปรับจนสุดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอปรับสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ปรับลงทั้งวัน อยู่แบบนั้นนะคะ ทั้งวัน แล้วก็จนถึงก่อนเข้านอน มารู้ตัวอีกที ปิดไฟนอน โอ้โห ทำไมแสงมันจ้าซะอย่างนี้โดนทำร้ายมาทั้งวันเลย ทั้งผิวหน้าด้วย แล้วก็สายตาด้วย ดวงตาเราก็ต้องถนอมนะคะ แสงพวกนี้เข้ามามากเกินไป ก็ทำร้ายตาด้วย แล้วผิวเราก็จะโดนแสง ยู วี ตรงนี้มากไป พยายามปรับลดค่ะ เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะปลอดภัยด้วย ผิวเราจะได้ไม่เป็นฝ้านะคะ ข้อที่สามค่ะ จำกัดชั่วโมงใช้ให้มันลดน้อยลง ถ้าเกิดว่าเราอยู่กับมือถือตลอดทั้งวัน อันนี้แน่นอน แสงเนี่ยมันก็จะส่องกับหน้าเราตลอดทั้งวันเลยลองปรับลดจำนวนชั่วโมงหากิจกรรมยามว่างอย่างอื่นทำนะคะ เช่นบางทีเนี่ยเราก็ออกไปสูดอากาศสดชื่นข้างนอก ไปออกกำลังกายก็ได้ หรือว่าหาเพลงฟังเพราะๆที่เราจะไม่ได้จมอยู่กับมือถือตลอดทั้งวัน ถ้าอยู่ทั้งวันเนี่ยแน่นอนแสงมันก็ต้องไล่รับตลอดโอ้โห เกือบทั้งวันแบบนั้น ทำร้ายผิวแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ สารกันแดด อันเนี้ยจำเป็นมากๆ ครีมกันแดดต่างๆ คุณต้องทาค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบ้าน หลายคนเนี่ยมองว่า work from home เรียนออนไลน์ อยู่ในบ้าน อยู่กับอุปกรณ์มือถือก็จริง แต่เราไม่ได้โดนแดด ไม่ต้องทาครีมกันแดดได้หรือไม่ ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโดนเป็นประจำแบบนี้ หลายเดือนหลายปีเข้ามาลองเทียบเลยผิวหน้าเราจะเห็นเลยเม็ดสีเมลานินขึ้นมาแบบย่องแบบภัยเงียบ ฝ้าขึ้นกระขึ้นหน้าก็ดูมีริ้วรอยด้วย และหมองคล้ำอีกต่างหากดูผิวแห้งด้วย ลองปรับพฤติกรรมดูก็คือต้องใช้ครีมกันแดดตั้งแต่เช้า ถึงจะอยู่บ้านก็เถอะไม่ออกไปไหนนะคะ ก็ต้องทาครีมกันแดด เลือกแบบที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกค่ะ ก็คือ พี เอ บวกบวกบวก จะได้กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้า อย่างเกดเองนะคะ ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะ ไม่ชอบความมันย่อง อยากจะทาเราได้ออร่าด้วยเราก็เลือกเลยตัวนี้นะคะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen ด้วยที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ ทาเข้าไปแล้วสิ่งที่เราได้เนี่ย คือมันล้างออกง่ายไม่อุดตันเข้ากับสีผิวเราได้ เกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่หนักหน้า ไม่หนาไม่โบ๊ะนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาว่าแต่งหน้าไม่เก่ง หรือว่าไม่เลือกรองพื้นไม่เป็นอ่ะ มันมีตั้งหลายสี หมดปัญหานี้เลยว่า ตัวกันแดดนี้ตอบโจทย์ค่ะ เพราะเขาเป็นทั้งบำรุงกันแดด ห้าสิบ เท่า เมคอัพเบส หน้าใส ใครใช้ก็หน้าใสนะคะ แล้วก็เป็นรองพื้นเกรดพรีเมียมที่เข้าได้ทุกสีผิว ไม่ต้องเสียเวลาไปเลือกสีละ ทาเข้าไปปุ๊บเข้าได้ทุกสีผิวเลย แล้วก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ด้วย แนะนำเลยนะคะ หลอดใหญ่บึ้ม อย่างนี้ ร้อยกรัม สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย หรือว่าคนที่ตั้งครรภ์คนให้นมบุตรก็ใช้ได้ค่ะ แนะนำเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นถ้าคุณเป็นฝ้าไปแล้วกันแดดอย่างเดียวคือเกราะคุ้มกันแต่ว่าบำรุงดีๆ ต้องใช้ต้องมีค่ะ เพื่อลดเม็ดสีเมลานิน ก็แนะนำเป็นเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีน KETHY ลดฝ้ากระจุดด่างดำ เติมน้ำให้ผิวยกกระชับ ลดริ้วรอย ลดอาการแสบแดงแสบกร้านนะคะ ใช้คู่กัน รวมไปถึงถ้าขั้นตอนการล้างหน้าก็บวกเพิ่มเป็นสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำสเคที่ ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ทักเข้ามาได้ที่ KETHY เลยนะคะ ปลอดภัยไร้สารค่ะ